สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ครับ วันนี้ วันอาทิตย์ครับผมไม่ได้ทำงาน ออกหมายก็ครับผม ออกหมายครับตกปลา เหียปลาปลอมครับวันนี้ นึกว่าปลาครับ ก็อะไรก็สวะครับ ตึกรถ วันอาทิตย์มาทำงานครับ ออกหมายก็ครับผม ดูครับ มีตัวมีแต้มไหมวันนี้ ไม่ยังครับผม สกิดตึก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 อยู่นี่ครับผม ปลาหรืออะไรไม่รู้ครับ ปลาหรือตอไม้หรือขอนไม้ อีสกิดอยู่นี่ครับผมนี่ คิดอยู่นี่เลยครับโอ้ อ๋อเป็นเสียก เป็นเชือก เชือกอหย่างบ่ครับในน้ำ ไม่ยำได้เกาะยำนะครับ แดดร้อนครับ โอเคผม ง่ายไหมครับ โอเคครับผมกลับแล้วล่ะ ย่ำท้ายครับ บ่ติดครับบ่กัดครับผม เวลาเขาปิดกล่องอะกัดทุกเถี่ยวครับผมเนาะโอเคสรุปแล้วก็ได้สี่แต้มครับชะโดน้อยหนึ่งครับ สามครับ วันนี้ครับผม อาทิตย์นี้ครับผมสี่แต้มแค่นี้พอแล้วครับกลับแล้วแดดร้อนครับผม หิวข้าวครับผมโอเคครับผมกลับไปกินข้าวก่อน โอเคครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมและติดตามครับผม YouTube ช่องบุญถม ชาแนล ครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ